แม่เรานะ
มึงจะร้องทำไมมึงจะไปหาแม่มึงเหรอ
เธอ
หยุด มันไม่ใช่เวลาที่จะมาล้อเล่นกัน
มึง
โอ้ลูกสาวแม่
ขอบใจ
ในความดีใจ
ขอบใจมาก ที่ทำให้ฉันได้เจอลูก
ในความที่มีความสุข แต่กูยังมีความทุกข์อยู่ในใจ
พี่จะละลานอะไรอีกฮะ
นวลตายไปมันต้องไม่ตายเปล่ากูเคยลั่นวาจามาแล้ว ถ้ากูกลับมาบ้านหลังนี้ กูจะต้องเอาอีริษยาเข้าคุกให้ได้ มึงจำผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ได้ใช่ไหม
มันยังไม่จบอีกเหรอพี่
ที่กูบอกว่าเป็นของกลางที่จะมัดตัวอีริษยา อีริษยาบอกว่าไม่ใช่ แต่แท้ที่จริงแล้ว ผ้าผืนนี้เป็นของมันเพราะกูมีพยานยืนยันนั่นคือไอ้หานผัวเก่าอีริษยา
สามีเธอเหรอ
น่ะได้มารู้เช่น เห็นชัดนี่มึงในชาติน่ะต่ำช้า
พี่หาน พี่ยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย
นี่คือของกลาง
อียาทำไม โถ ใจหมา โถมึงแล้วจึงมา มุงมัน ทิ้งผัวมาไกล
ดอกฟ้าว
นี่มึงไม่นึกกลัว
นี่คือพ่อของเจ้านะลูก
ทิ้งผัวมาไกลโถมึงไม่นึกกลัว ทิ้งกู ไล่ตัวนอนแก้ว มึงนี่น่า ละมาแน่ แนว หรือว่าคิดเปลี่ยนแนว มึงนั้น จะบอกท่านทั้งหลาย นะว่าให้รับรู้ จะบอกกับท่านทั้งหลายนะว่าให้รับรู้
เร่งบอกความจริงเรามา
อียานี่เป็นเมียกูมาก่อน
ใช่ใช่ไหม
มันคิดสลัด ตัดรอน มันจึงได้ผ่อน แปรผัน มองเน้นๆเห็นถนัด มองอยู่ชัดๆผ้าเช็ดหน้า ปากว่ารอยอ นะก็ว่าริษยา ปากว่ารอยอก็แปลว่าริษยา ทุกคน อย่าช้าฟังฉัน จะหยุดเรื่องเน่าเหม็นที่เป็นมา นี่ และผ้าเช็ดหน้าของมัน
ดอกฟ้า
สยา
นรเดช
ฉันยอมรับผิดทุกสิ่งทุกอย่าง
คนชั่ว
โอ๊ย
พ่อใจเย็นๆนะพ่อ
คนต้องรับกรรม
ฉันคิดอยู่แล้ว ว่าความชั่วความเลว มันต้องมารวมอยู่ที่ตัวเธอ
อย่า
เธอฆ่านวล ซึ่งเป็นเพื่อนรักของเธอ ที่ชุบชีวิตของเธอ ให้ขึ้นมาเป็นคุณนายริษยา จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะ ฮะ ทิ้งได้แม้กระทั่งลูกตัวเอง
เอา
นี่เธอบ้าไปแล้วเหรอริษยา
ไม่ต้องมายุ่งกับกู
ดอกฟ้าไปไกล
ดอกฟ้าดอกฟ้า
อย่า
ไป
ๆ
ทุกคนอยู่เฉย
เงียบสิ อย่า
โอ้
ๆฉันจะเอาตำรวจมาจับเธอ
ย เวรกรรมเข้ามาสู่ตัวกูแล้วโว้ย สะใจกู
นี่เธอยังไม่สำนึกตัวอีกเหรอฮะ ริษยา
โอ้ย ไม่ต้องมายุ่งกับกู
ฉันอุตส่าห์ชุบเลี้ยงเธอขึ้นมา
อ้าว
แต่เธอ ก็ไม่เคย
กลับมาหาพี่เถอะอย่า
ที่จะประพฤติดีเลย
ผัวกูไอ้หาด ลูกกูนิ
ดอกฟ้า
สยาคือดอกฟ้า
เฮ้ย
อย่า
เป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ยสนุกโว้
เฮ้ย ไอ้สุชาว
พระเจ้าค่ะ
โทรตามตำรวจมา
ไม่ต้องโทรตามต่อยท้องเลยต่อยท้องเลย
สุชาติ
เฮ้ยเมียกู
บอกให้มาบ้านร้อยเอกพิชิตด่วน
สุชาติ ชาติอะไรครับ
ชาติหมา
เดี๋ยวต่อยท้องเลย
เฮ้ยเมียกูนะเมียกู
สนุกจัง
บ้าแล้วนะ
ฉันจะให้กฎหมาย
มึงดูดิเป็นไงเนี่ยองค์ลง
เฮ้ย
จับเธอ
เบา
ฉัน
เข้าคุก
มียาเปล่า
ยอมรับผิดทุกสิ่งทุกอย่าง ผัวฉันคือไอ้หาน แต่ฉันทนทุกข์ทรมาน ทุกสิ่งทุกอย่างก็เพราะไอ้หาน
พี่เลิกเราแล้ว
แต่บัดเดี๋ยวนี้
มากับพี่เถอะ
ฉันมาเป็นเมียของคุณ เพราะความที่มีจิตใจอิจฉาริษยาคนฉันนึงเป็นเพื่อน โอ้ยสนุกโว้ยไอ้ชาติชั่ว
เฮ้ย
จะบอกให้เนี่ย ไอ้ผัวหน้าโง่
ออกมาเลย
มันไม่รู้มาก่อนว่ากูนี่เคยโดนมาแล้วมีผัวมาแล้วคือไอ้หาน
หยุดเถอะ
แต่ลูกของกู ไปลูกไปอยู่กับแม่
อย่าหยุดสักทีเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณนาย
เดี๋ยวแม่จะแต่งตัวให้สวยเลยนะลูกนะ
ฟ้า มาเอาน้องไปดิ
ไปนะไอ้นะ
สร้างกรรมต่อไปเลย
ไอ้ชาติเอาน้องไปไอ้ชาติ
พ่อไอ้คนใจชั่วแบบนี้ไอ้นี่ไม่ใช่พ่อไม่ใช่พ่อของหนูนะลูกนะ โน่นโน่นโน่นพ่อของหนูคือไอ้หาดไอ้หาดนั่นคือพ่อของดอกฟ้า
มันเสียสติไปแล้วแน่เลย
เฮ้ย
ไปไปลูกไปไปลูกไปไอ้นี่เป็น
เฮ้ยนี่
พาส่งโรงหมอ
ใครเนี่ยฮะ
เฮ้ย
เถอะ
ไอ้นี่เป็นใคร
คุณนาย
พยาไปรักษา
ฮะ มาจากไหนมึงจะมาจับพ่อ
ฉันไม่ทูลไงแม่
เฮ้ยนี่เล่นบ้าเหมือนว่ะ
ไอ้มึงจะมาจับกู
พี่จง
คุณนาย
ไอ้นั่น
ช่วยฉันหน่อย
มา
จับตัวลิษยาส่งตำรวจ
มานี่เลยเนี่ย
แม่ลิศยา
นั่งนั่ง
มองนะทำไมอะ
นั่งนั่งสินั่ง
ไป อีหยา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงช่วยกูด้วย
พี่จง
ทำไม
บ้าและเน่าด้วย
อีหยา
อย่าตายยังไม่ตาย
กูจะขอจับตัวมึงไปส่งตำรวจ
ไปรับใช้กรรมในคุก
ไม่นะ ไม่นะ
เฮ้ย
ฉันไม่ได้เป็นคนผิด
คนไม่เคยทำผิด
ฉันไม่ได้เป็นคนผิดและฉันก็ไม่ได้ฆ่านวลด้วย
และยอมมอบตัว
ไม่จริง
กฎหมายจะลดโทษให้
ยอมรับความ
ไม่นะ
ครึ่งหนึ่ง
จริงนะเธอยา
อย่าลูก
ยอมมอบตัวซะลิ
อย่า
หนักจะได้เป็น
ษยา
ยอมรับความ
เบา
ไม่
เฮ้ย
จริงมา
ช่วยแม่ด้วยสิพ่อ
อย่าลูก
พ่อช่วยอยู่แล้วลูกยอมมอบตัวซะ
ช่วยด้วย
ยา
ลิษยา
แม่จะไปไหน
ยอมมอบตัว
ช่วยแม่ด้วย
เชื่อพี่
ไม่เอา
กูจะขอจับตัวมึง
ช่วยแม่ด้วยใจเย็นๆนะแม่นะช่วยด้วยอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ยอมมอบตัวซะดีๆนะ
คุณนาย คุณนายไปไป
ลิษยา
ยาพ่อ
ไม่
แม่จะไปไหนไปไหนมาเดี๋ยวนี้
ยอมมอบตัวเดี๋ยวตาม
แม่รอพี่ด้วย
ไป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 
อย่านะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ ฉันฆ่าด้วยล่ะ เวรกรรมมันตามทันลิษยาแล้ว ฉันได้รับเวรรับกรรมแล้ว สะใจ สะใจฉันลิษยา ผัวเก่าก็มา เจ้าหาน ดอกฟ้าก็เป็นลูกสาวของฉันเกิดจากเจ้าหาน <laughs> ผัวเก่าคือร้อยตำรวจเอกพิชิต นั่นคือผัวใหม่ ไพฑูรย์ก็คือลูกชายฉันกับผัวใหม่ <laughs> โอ้ยสนุกโว้ยหลายผัวจริงเชียร์ฉันลิษยา <laughs> แต่ฉันมันคนผิด คนผิดที่แย่งผัวเพื่อน นวลจันทร์ นวลจันทร์ดูวิญญาณของเธอรับรู้ไว้นะ <laughs> อีเพื่อนคนนี้มันชั่วมันเลวมันเลวโว้ย แย่งผัวเพื่อนได้ยังไง <laughs> นวลจันทร์ตาย เพราะฝีมือฉันดังลิษยา <laughs> นวลจันทร์ นวล น้ำตาฉันหลั่ง ดังสายเลือด เหมือนถูกเชือดไม่เลี้ยง หัวอกแทบแหลก แตกเป็นเสียง อยากกบเสียง ร้องไห้ เห็นกงจัก เป็นดอกบัว ลิศยามันชั่ว ให้อภัย เกิดลายๆมากับตัว ลิศยามันชั่ว เกินชาย เพราะความคิด มึงอย่านะอย่า นวลจันทร์ ขออภัยด้วย มารับดวงวิญญาณของชลิศยา อีเพื่อนทรยศคนนี้ไปด้วย ชีวิตของลิศยาคงจะไม่มีความหมาย ฉันจะไปอยู่กับนวล เจ้าลิศยา ลงผิด จึงปลิดชีวิต ตัวตาย ดวงวิญญาณของนวลจันทร์
อย่า
อย่านะลิษยา
รับลิศยาไปด้วย
ทำไมอย่า อย่า
ลิษยาทำอะไร
อย่า
อย่า
อย่า อย่า